ให้เสียงภาษาไทยโดย Jarvis Studio
โกรุโกรุสตูดิโอ
และ It's time to Dub
นี่เป็นครั้งแรกที่ทัวร์นาเมนต์แห่งแชมเปี้ยนของเรนโบว์จะจัดขึ้นในกรีซ บรรดาเหล่าโอเปอเรเตอร์ชั้นยอดทั่วโลกมารวมตัวกันเพื่อทดสอบตัวเองและผลักดันซึ่งกันและกันให้เกินขีดจำกัด ห้อมล้อมไปด้วยผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคู่ปรับ พวกเขามาเพื่อสู้ พวกเขามาเพื่อชนะ และหลังผ่านการแข่งขันสุดหินมากมาย จะมีเพียง2ทีมที่เหลืออยู่ ที่มารวมตัวกันเพื่อแข่งขันรอบตัดสินสุดระทึกที่ไม่มีใครคาดเดาผลลัพธ์ได้
โอ้นี่จะถ่ายทอดสดผ่านแฟนเส้นด้วยเหรอ ที่แปลว่าทีวีใช่ไหม
เอาไว้ใช้แค่ภายในเท่านั้น
คุสตาฟ กาเตสจากเจเจน หน่วยพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายแห่งฝรั่งเศส
นี่ฉันต้องมองคุณหรือมองกล้อง
ไมค์เบเกอร์ Special Air Service
ซีมัสคอเดนจากสุขาภิบาล
ฉันคิดว่าคนดูทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุด ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นอะไรที่เปี่ยมไปด้วยพลังมากขนาดนี้
โอเปอเรเตอร์เตรียมการต่อสู้รอบสุดท้ายได้ ฝ่ายป้องกันเข้าสู่สนามรบ
ช่วยบอกทีว่าอะไรคือ30 วินาที
30 วินาทีแปลว่ามี 30 วินาทีให้เข้าไป เข้าไปให้แรงและเร็ว อย่าลังเล
แปลว่าให้ทุ่มสุดตัว
โอเปอเรเตอร์ทุกท่านนี่คือ match point แล้ว ฝ่ายบุกเตรียมตัวบุกได้
แน่นอนหัวใจสำคัญคือการร่วมมือกัน เราเป็นทีม เราต้องเล่นกันเป็นทีม เหมือนตอนที่เราลงสนามจริง ไม่มีใครชนะได้โดยลำพัง
ฝ่ายป้องกันเหลือ3คน
ไปที่จุดวางระเบิดเลย
รับทราบ
พอกันทีเรื่องแบบเนี้ย
บัดซบฉันน่าจะเห็น ฮะคือแบบฉันน่าจะเห็นจริงๆ
ฝ่ายป้องกันเหลือ2คน
เฮ้ยครับ ไมค์
เกรซ
ฝ่ายป้องกันเหลือหนึ่งคน
เฮ้ยไปแก้ตัวใหม่คราวหน้า
ไม่มีคราวหน้าแล้ว มีแค่คราวนี้ และเราก็พลาดกันหนักเลย
ใจเย็นหน่อยสิ
คงน่าหงุดหงิดเอาเรื่องเลยนะ
ไม่มีใครจำที่สองได้หรอก
ฝ่ายบุกเหลือ3คน
กำลังไปจุดวางระเบิดนะ
รับทราบระวังหลังด้วยพอสกำลังมาขึ้นและหมอนั่นก็อ้อ
ไหม
ฝ่ายบุกเหลือ2คน อีก30วิระเบิดจะถูกจุดชนวน
วางปืนลง
แจ็ค
ยูมิ
15 วินาที
โทษทีนะที่รัก
ฝ่ายบุกเป็นฝ่ายชนะ
อยากจะลองแก้มืออีกไหม
ยังมีปีหน้าอยู่นะ
จริงเหรอ ปีหน้าเลยนะ
แน่นอนสิ ได้เจอฉันอีกแน่